ซีรีส์
เป็นโปรเจกต์ยักษ์แห่งปีเลยค่ะ
อ๋อค่ะ ก็ตั้งใจมากๆนะคะ The Cupids นะคะ บริษัทรักอุตลุดก็เราก็ดีใจนะคะ ครบแล้วแปดพระนางคู่กันค่ะ
กว่าจะจับแปดคู่มาลงตัวนานไหมครับพี่น้อง
นานค่ะ เป็นปีเลยค่ะ กว่าจะล็อกคิวกันได้ค่ะ
จัดคิวยากไหมครับพี่น้อง
ค่ะ
จัดคิวยากไหมครับ
ยากมากค่ะ เพราะว่าโดยเฉพาะนางเอกของเราต้องอยู่ทั้งแปดเรื่องเลยนะคะ
ซีรีส์เรื่องนี้ค่อนข้างเป็นที่จับตามองด้วยตัวนักแสดงที่แบบมีชื่อเสียงมากๆ มารวมตัวกันค่ะพี่น้อง
ค่ะ ก็ดีใจค่ะยังไงก็ขอให้ติดตามชมนะคะ เพราะว่าเรารวมตัวกันยากมาก
ตอนนี้เริ่มถ่ายทำไปเลยหรือยังคะ
ค่ะ เริ่มถ่ายไปเรื่องหนึ่งแล้วค่ะ ของปั้นจันกับน้องคริสหอวังค่ะ แล้วก็กำลังทยอยจะเปิดเรื่องต่อๆไปค่ะ
แต่ละเรื่องจะแตกต่างกันขนาดไหนครับพี่น้อง
จริงๆ แปด เรื่องเป็น แปด แนว แล้วก็ แปด character อย่างที่ได้เห็นใน teaser นะคะ จะ mood และ and tone ต่างกันหมดเลย แต่เป็นแนว romantic comedy ค่ะ ค่ะ
อย่างอ่านักแสดงแต่ละคนค่ะอ่ะพี่ปั้นก่อนละกันค่ะพี่ปั้น
นี่ได้ถ่ายเยอะสุดเลยค่ะ
อ่าเป็นไงคะพี่ตอนนี้ถ่ายไปเยอะกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับผมใช่
มาครับเคมีเข้ากันไหมกับ
กับพี่คริสครับตอนแรกก็เขินๆครับ เพราะว่าเราก็เคยดูผลงานพี่คริสมา แล้วเราก็ปลื้มพี่เขาอยู่แล้วนะตอนนี้มาได้มาร่วมงานกับเขาก็ แต่ตอนนี้เรียบร้อยครับ ปรับตัวแล้วก็สนุกครับ แล้วก็เคมีเข้ากันดี พี่คริสเขาก็เป็นคนตลกน่ารักครับผม
เป็นเรื่องอ่าเป็น part แรกเลยที่จะได้เล่นใช่ไหม
ใช่เป็นเป็นเป็นตอนที่สองครับ ต่อจากเอ่อกามเทพหรรษาต่อจากคู่ของพี่บอยแล้วก็น้องเต้ยครับ
ก็ใกล้จะได้เราได้ดูแล้ว
ค่ะ
พี่เชียร์เป็นตอนไหนยังไงคะ
เชียร์ชื่อซ่อนรักกามเทพค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสีสันนะคะ ก็คือต้องต้องฝากด้วยละกัน เพราะว่าอย่างที่พี่หน่องบอกแต่ละเรื่องแปดคู่แปดรสนะคะของเชียร์ก็จะเป็นแบบเหมือนตัวเราเนี่ยจะถูกปลูกฝังว่าคุณย่าไอ้คุณยายกับคุณแม่เนี่ยเขาจะผิดหวังจากความรักมาฉะนั้นแล้วเราเนี่ยจะรู้สึกกลัวความรัก แต่เราก็จะมาละลายกับชายบางคน <laughs> ก็ต้องลองดูค่ะ แต่ว่าที่พี่หน่องบอกว่าคิวทุกคนยากแต่ทุกคนเต็มใจให้คิวนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าโอเคค่ะพี่น้ำตาลค่ะ ตอนไหนคะ
ในส่วนของตาลจะเป็นตอนกามเทพออนไลน์ค่ะ ก็ได้กลับมาเจอกับเคนภูมิภูมิอีกครั้งค่ะ
จะ return คู่จิ้น
ก็หลาย ๆ คนก็แบบเรียกร้องนะคะ เรียกร้องทางตาลด้วยแล้วก็ทางพี่หน่องด้วยก็ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่พี่หน่องให้โอกาสให้คู่เราได้กลับมาเจออีกครั้งเพราะว่าตั้งแต่ดาวเคียงเดือนจบไปก็ไม่ได้มีโอกาสกลับมาทำงานร่วมกันอีกเลย
อย่างหลายคนจะสลับคู่จิ้นกันทำไมถึงได้เป็นเคนน้ำตาลอยู่คะ
อืมเอ่อตาลว่าความจริงแล้วคู่ตาลกับคู่เคนก็ค่อนข้างจะห่างหายกันไปค่อนข้างจะนานนะคะ แล้วพอได้มาเจอกันในเรื่องนี้ก็เป็นที่จับตาเพราะว่าถือว่าเป็นคู่จิ้นคู่เดียวที่อยู่ในเรื่องนี้ด้วยใช่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวแน่นอนค่ะเดี๋ยวเกิดคู่จิ้นทุกคู่แน่นอนเพราะว่าเนื้อเรื่องน่ารักทั้งแปดคู่เลยค่ะ
ค่ะ ต่อไปพี่วาวาค่ะ เป็นไงบ้างคะ ตอนไหนยังไงคะ
ค่ะวากับอินดี้นะคะ ก็ชื่อเรื่องรูปรูปคมกามเทพค่ะ ก็เป็นซีรีส์ที่บทเนี่ยค่อนข้างจะตื่นเต้นเร้าใจมีอะไรเซ็กซี่ปนฮาแถม บู๊ไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เจอกันกับอินดี้ครั้งแรก อินดี้เป็นไงบ้างคะ
อืม
เจอกับวา
เจอเจอกับวาก็ต้องเราเราก็คิดว่าเขาเขาก็ใส่ใส่เต็มกับเราพอสมควร ซึ่งเรา
ใส่เต็มคืออะไรคะ
ใส่เต็มก็คือเล่นเล่นเกินร้อยครับ เล่นเกินร้อยใช่เล่นเกินร้อยเราก็เราเตรียมตัวมาประมาณนึงแต่ว่ายังไม่พอที่จะเจอวาวาครับ
ก็
ครับ
เริ่มถ่ายไปนิดนึงแล้วค่ะ ก็เลยเจอกันแต่ว่าเคมีเข้ากัน
ครับ
เข้ากัน เพราะว่าแบบ
เข้ากันมากเลยเหรอครับ
เออไม่ค่ะก็วาวาส่งเต็มแล้วเขาก็เป็นนักแสดงที่ดีเลยค่ะรับ แล้วก็ส่งกันก็เลยเล่นกันสนุกค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มถ่ายมาได้สักพักหนึ่งรับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ ลูกคมกามเทพ
เออโอเคเอาพี่หน่องฝากหน่อยค่ะ
ค่ะยังไงก็จำชื่อเรื่องให้ได้ก่อนนะคะมันยาวๆค่ะ ก็คือ The Cupids นะคะบริษัทรักอุตลุดค่ะแปดเรื่องแปดรสนะคะ ก็อยากให้ติดตาม